โอ้โห
เจอกันทุกวันเลย
เจอทุกวัน
ช่ำๆแบบวันนี้แหละ
เดือนนี้ฉ่ำมากแล้วก็คือตอนนี้เราพวกเราไปเอเชียทัวร์อยู่แล้วก็ไปที่แรกมาแล้วที่ฮ่องกงครับแฟนๆก็ต้อนรับกันดีมากที่สนามบินแล้วก็ตามไปที่งานกันเยอะมากเต็มเลยแล้วก็
อ่า
ที่ต่อไปเป็น Japan
อ่าฮะ
ใช่ Japan ครับ
Japan ไปที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็
ก็น่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นเหมือนกันเช่นเดียวกับที่ฮ่องกง
อืม
อ่ะ
เรารอไปเจอกับทุกๆคนอยู่แล้ว
ครับ คือต้องบอกเวลาเราไป แต่ละที่เนี่ยมันจะมีความแตกต่าง กันมากเพราะว่ามันเหมือนเป็นการเล่น performance แต่ว่าสดๆอย่างเงี้ยแล้วแฟนๆเนี่ยเขาก็จะ react คนละแบบกันในแต่ละที่
อ่า
ใช่ และด้วยความไปเรื่อยของเรานี่แหละ มันก็เลยทำให้มันไม่เหมือนกัน
ไปเรื่อยไปเรื่อย
<laughs> ไปเรื่อยคู่นี้ไปเรื่อยอยู่แล้ว
อ่ะคุณพอไปเรื่อย
ครับ
อยู่แล้ว
ก็คือแม้แต่จะเดินสายแล้วแต่ว่าแฟนๆชาวไทยก็ยังมีโอกาสได้เจอยังออกอีเวนต์เรื่อยๆอยู่
ยังเจอ
ใช่ก็ได้เจอครับเพราะว่า
เดือนนี้ช่ำ
ก็เหมือนเราไปเอเชียทัวร์มีช่วง แล้วก็มีแบบช่วงที่กลับมาก็มาเจอกับแฟนๆตามอีเวนต์ต่างๆครับ
ว่า
ครับ
เอางานฉ่ำแล้วได้พักบ้างไหมคะ
เออจัดการกับชีวิตยังไงเนี่ย
อือหือก็ค่อนข้างอยู่ระดับหนึ่ง
นี่คนนี้ดีกว่าคนนี้มีเรียนด้วยมีเรียน
เออใช่
โอ้โห หนักอยู่ ก็พยายามไป เข้าที่มันเอาให้รอดไม่ F ไม่ F
เอ้ยเอ้ย
นั้น ก็อาจจะต้องมี drop ออกบางตัวครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ไหวเกินไป
อืม คือหมายว่าจบซีรีส์จบแล้วก็ยังไม่มีเวลาว่างที่จะแบบไปทุ่มกับการเรียนได้อย่างนั้นเหรอครับ
ครับ
มันจบเปล่าไม่รู้อันนี้ มันแบบมันก็มีงานเยอะต่างๆนานาไปเรื่อยๆ
อะไร อ่า
ก็คือเราก็คือยังยืนยันเหมือนเอางานในวงการเป็นหลักก่อน
ไม่เกี่ยว
ก็เหมือนอยากจะ เรียกว่าอะไรทำเต็มที่กับโอกาสที่ได้รับมาครับ
ครับ
อย่างนี้พอเรา drop แล้วมันจะจบไม่พอเพื่อนไหมภูหรือยังไง
ใช่
ก็อาจจะมีแบบไป อัดตอนช่วงในท้ายเพราะเหมือนแบบพวกปีสูงๆก็อาจจะมีแบบช่วงเวลาที่มัน เรียกว่าอะไรหน่วยกิตเหลือแบบยังได้อาจจะไปอัดเอาช่วงนั้น
อยาก
ครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นหวังว่าจะได้ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าช่วงนั้นงานรุมอีกล่ะ
เออถ้ายัง
โอ้โ
เออจะทำยังไงโบ
ถึงตอนนั้นก็ยังมี
ห
เออ
อยู่
ก็ ตามยถากรรม
ปรึกษาคนนี้ไหมปรึกษาคนนี้ไหมเพราะเรามีประสบการณ์เยอะ
อ่ะ
คุณมาช่วยผมเรียนดีกว่าวิศวะ
เออเออ
เลย ไม่ตอนนั้นผมงานยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ไงก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกัน
เออ แต่เขามีประสบการณ์จัดการชีวิตได้ดีนะ
อ่า
ก็ ต้องแบ่งเวลาแหละครับเพราะว่าตอนนี้เอาตรงถึงผมไม่ได้เรียนเนี่ยก็ไปฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องหาเวลามา gap ช่วงว่างๆหรือว่าไปเรียนร้องเพลงไปเรียนเต้นอะไรเงี้ยเราไม่รู้เราจะได้ใช้ตอนไหนเผื่ออนาคตเรา เผื่อมีนักข่าวมาเพิ่มมากกว่าเดิมจำนวนมากขึ้นเราอาจจะต้องไปเต้นโชว์ที่ไหนหรือ
เออ
อ่า
เปล่าอะไรอย่างนี้ ครับ
นี่เขาแสดงว่าช่วงนี้ก็เตรียม body อย่างดีเลยดูแลร่างกายอย่างดีเลย
ก็แม่เขาพูดแล้วว่า
train อยู่แล้วเดี๋ยวตอนเนี้ย
แม่ไม่ปล่อยให้เหงา
อ่า
ลูกก็เลยเตรียมพร้อมเพื่อทำงานพร้อมแม่ชอตแหละครับ
มันต้องไม่เหงาอยู่แล้ว มันต้องว้าว
เออ
ชวนเขาไปด้วยด้วยเวลาไปยิม
น้องน้องน้องเขา train กับพี่คนหนึ่งส่วนผมก็ train อีกคนหนึ่ง
อ่า
อืม
ครับผม
ตอนนี้ได้อย่างที่เราชอบยัง body
โอ้ยังครับเพิ่งเริ่มเองแต่ว่าอยากให้ดีกว่าเรื่องเดิมครับอยากให้ดีกว่า
อืม
ที่ผ่านมาแล้วก็ถ้ามีโอกาสโปรเจกต์หน้าเนี่ยจะให้ <laughs> หนูก็น่ารักเกินอ่ะ
เออ
นั่นแหละก็จะให้ดีกว่าเดิมแล้วก็ให้ว้าวกว่าเดิมครับ
ครับผม
อย่างโปรเจกต์นี่คือทางค่ายวางไว้บ้างอย่างของเราคู่เรา วางไว้อีกหรือยัง
เฮ้ยอันนี้เราถามมานะเนี่ย <laughs> ก็
ไม่รู้
อย่างที่พี่ชอตบอกไปครับก็
ผมพูดไปแล้ว
นั่นแหละครับก็
อืม
มีแน่นอนแต่แค่ต้องรอกันอีกสักอึดใจเดียว
อืม
อึดใจจริงๆอึดใจจริงๆ
ไม่นานหรอกไม่นานแบบแป๊บเดียวขอเวลาทำงาน
เอาละ
<laughs> มันค่อนข้างจะแน่นคิวค่อนข้างจะแน่น
มันจะมีเวลาหายใจกันไหมอะถ้าอย่างนั้นอะ
คือถ้าทุกอย่างเริ่มจริงๆเนี่ยน่าจะ ยุ่งกันมากๆเพราะว่าเราก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ถ้าโปรเจกต์ใหม่เริ่มเนี่ยก็คงต้องซัดโปรเจกต์นั้นไปด้วยเริ่มใหม่แบบเหมือนเริ่มศูนย์เลยอะเพราะว่ามัน
อ่า
เหมือนทำแบบหลายๆอย่างแบบไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะตอบโจทย์แล้วแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอดี
ก็ พร้อมๆกัน
อ่า
ทุกทุกแบบช่วงเวลา
ครับ
อย่างตอนนี้เรามีชื่อเสียงแล้วเรามีวิธีการจัดการแฟนคลับให้อยู่เป็นระเบียบเรียบร้อยยังไงกันบ้างไหม
ไม่ใช่เสียงเหรอ
อ่า
ก็ดูสิเนี่ยเราดูสิเนี่ยว่า
ไม่แฟนคลับ เยอะๆอะไรเงี้ย
แฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนจริง
อย่างด้อมเรามีวิธียังไงบ้าง
ด้อมผมรู้สึกว่าอยากให้แบบ เหมือนแฟนๆด้อมตั้งแต่แบบจุดเริ่มต้นที่แบบคนที่เข้ามาก่อนหรือแบบเนี้ยแล้วคนที่เข้ามาทีหลังเงี้ยให้แบบรักกันแบบคนมาก่อนก็อาจจะแบบช่วยๆอะไรกันอย่างเงี้ยครับอยากให้รักกันทั้งด้อมเหมือนที่มารักพวกเรา เพราะว่าการมีทุกคนอยู่พร้อมกันแบบ เยอะขนาดนี้มันดีมากๆสำหรับเราครับ
ครับ
อย่างที่เราคู่เราเคยมีเจอเหตุการณ์แบบคู่อื่นเขาไหมแบบว่าแล้วมีตามถึงบ้านนั่นนู่นนี่ไปเฝ้าหน้าบ้านอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็
ไม่มีนะ
อืม ยังไม่เจอใช่ไหมยังไม่เจอ
ไม่มี ก็ขอว่าอาจจะไม่มี
<laughs>
<laughs> ครับ
แต่ผมรู้สึกว่าแบบเรียกว่าอะไรอ่ะแฟนๆแบบแฟนๆของผมเนี่ยค่อนข้างแบบเข้าใจเหมือนแบบใช้ชีวิตแบบ
อืม อืม
อะไรของเราประมาณนี้ครับก็ขอบคุณจริงๆที่แบบเข้าใจว่าแบบพวกเราก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็
อืม อืม
เหมือนผมยังมีแบบชีวิตมหาลัย
อ่า
ตอนแรกก็แบบ เรียนไงแล้วตอนนี้มีงานมาด้วยก็ค่อนข้างจะเหนื่อยมากก็ขอบคุณที่ยังคอยสนับสนุน support ไปเรื่อยๆครับ
เขาก็มีพื้นที่ให้เราเหมือนกันไม่ใช่แบบว่าตามตีตลอดเวลา
ขอบคุณจริงๆครับ ใช่เหมือนเขา ใช่เหมือนเขาแบบคอยแบบเต็มที่กับเวลาแบบมีงานกับเราแต่ แบบพื้นที่ส่วนตัวเวลาส่วนตัวเขาก็แบบเว้นระยะห่างให้เราเข้าใจครับขอบคุณ
อ่า
แต่อย่างก่อนหน้านี้พอเวลเหมือนมีแบบที่ออกอีเวนต์แล้วมีคนไปโดนหน้าหรือโดนอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
จริงๆครับ
มีคนจู่โจม
อ๋อ
อืม
อันนั้นน่าจะผมไม่แน่ใจว่าไม่น่าจะใช่แฟนคลับหรอกน่าจะเป็นคนแถวนั้นครับแล้วเขาเหมือน
อ่า
อาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกครับคืออาจจะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาผมว่าคงไม่ได้คิดจะทำร้าย
เออเราต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมพอเวลาไปอย่างนั้นแบบว่าเออจังหวะออกงานเลย
ก็อาจจะต้องระวังขึ้นเพราะว่าเวลาเราเดินเนี่ยเราอาจจะบางทีผมก็อยากทักทายแฟนคลับแต่ว่า
ใช่ผมก็แบบไปเรื่อยกับทั้งสองฝั่งอาจจะไม่ได้ดูครับก็
ครับ คือผมอยาก ทักทายแฟนคลับแต่เวลาเดินไปเนี่ย เราก็อาจจะไม่ค่อยได้ระวังอะไรอย่างเงี้ยครับ ฮะ
เออมีการดีพอเออ
เวลาเดินอะไรอย่างเงี้ยต้องมี
อันนี้ก็คิดอยู่ว่าก็อาจจะต้อง
อืม แม่ว่าไงก่อนแม่เป็นห่วงขนาดไหนก่อน
<laughs> แม่เขาเป็นห่วงแหละ
เออ
เขาก็ตอน
เอาจริงแม่พี่ชอตพี่เอสเขาว่ารับฟังแบบ
อ่า
feedback จากแฟนๆทุกคนอยู่ครับก็
อืม
เรื่อยๆกำลังปรับตัวก็เข้าใจพี่เขาสองคนก็ใหม่ระดับหนึ่งกับวงการที่เขาพูด
อ่า อืม
ครับ
ก็ นั่นแหละครับ ก็ขอบคุณจริงๆสำหรับแฟนๆทุกคนแล้วกัน
หนูเป็นอะไร
เออเออ
หนูเขินพี่เหรอ
วันนี้ค่อนข้างร้อนนะวันนี้ค่อนข้างร้อน
อ๋อหนูร้อน <laughs> โอเค
อ่ะโอเคนะเขาได้ที่แล้วครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
insert แป๊บนึงนะ
ครับผม
ได้ครับ
ต้องแล้วนี่แหละ พี่มีเรื่องจะคุยกับมึงนะ
กล้องไหน
ให้พี่คุยชั่วโมงนึง